ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในตอนนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูแล้วกันเนาะ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางหรือเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณได้นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ วันนี้ก๊อฟจะใช้ไพ่ Vice Versa เนอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรูปหน้าไพ่นะคะ ที่มีทั้งสองฝั่งนะ จะไม่ได้มีเป็นปกไพ่นะคะ เพราะเดี๋ยวจะงงกันว่าทำไมสับไพ่ทางผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ จริงๆเราไม่ได้ทางผิดนะ เพราะมันมีภาพทั้งสองฝั่ง ไพ่ Hangman นะคะ พลังงาน Hangman ก็คือการติดขัด การติดชะงักนะคะ การที่ชีวิตคุณตอนนี้มันเหมือนกับ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือปลดล็อกปัญหานั้นได้อะนะคะ สถานการณ์เนี้ยมันยังอยู่กับที่ มันยังไม่ได้มีการจัดการหรือการแก้ไขพัฒนาไปสู่จุดที่ดีกว่า หรือคุณกำลังคิดไม่ตก กำลังคิดมากกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในชีวิตคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตคุณมันติดแหงกอยู่ตรงเนี้ย ยังไปไหนไม่รอด ยังไปไหนไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไพ่ Hierophant นะ เป็นไพ่พระ เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือเป็นไพ่ของผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะ ดูเหมือนว่าดวงชะตาคุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือ การค้ำจุน การสนับสนุนนะคะ ความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ในกรณีที่คุณเป็นสายมูหรือเป็นสายบุญหรือเป็นคนที่ชอบไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ แสดงว่าท่านรับรู้นะ ในสิ่งที่คุณร้องขอ ในสิ่งที่คุณวิงวอนอยู่ตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะ รวมไปถึงอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ที่ท่านอาจจะกำลังมีจิตใจที่เมตตาต่อคุณ อยากจะช่วยเหลือคุณประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของการตั้งจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้ตั้งมั่น เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะ ว่าสถานการณ์นี้เดี๋ยวมันจะสามารถผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ จะได้รับการช่วยเหลือหรือการเยียวยาการแก้ไขแน่นอน แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้ เห็นไหม อ่านหนังสืออยู่เนี่ย คุณจะต้องพยายามที่จะนำทางสว่างให้กับตัวเองให้ได้ จุดไฟในตัวเองในชีวิตตัวเองให้ได้ คือใจคุณบางคนใจอาจจะมืดบอดอยู่ในตอนนี้ หรืออาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางใด คุณต้องมีสตินะคะ อาจจะเอาตัวเองเข้าสู่ทางธรรมก่อนก็ได้ เพื่อที่จะสงบจิตสงบใจตั้งจิตให้มั่น และเรียนรู้กับบทเรียนประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะ ท่านมองเห็นอยู่ ท่านรู้อยู่ว่าคุณเจอปัญหาอะไร ไพ่6เหรียญ นะคะ บางคนคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน บางคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับธุรกิจก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนกับมองลงมาเนี่ยมันเป็นภาพบ้าน ภาพอสังหา นะคะ ที่อยู่อาศัยหรือ เกี่ยวกับในเรื่องของอะไรก็ตามที่คุณกำลังรอที่จะให้ทุกอย่างมันได้รับการช่วยเหลือได้รับการแก้ไขอะนะคะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานสิ่งสิ่งนี้ให้คุณ นะคะ จะช่วยเหลือคุณในสิ่งที่คุณกำลังอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองลงมา ให้มองเห็นในปัญหาที่คุณเผชิญอยู่อะนะ ท่านกำลังมองเห็น ท่านรู้ทุกอย่างว่าคุณกำลังเผชิญอะไร เจอกับอะไร แต่นั่นมันคือวิบากกรรมที่คุณจะต้องเจอ แล้วมันก็คือบทเรียนและประสบการณ์ที่คุณจะต้องผ่านบททดสอบนั้นไปให้ได้ แล้วเมื่อถึงเวลานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะคะ ปลดล็อกปัญหานี้ให้คุณแน่นอน มาดูต่อนะ 3ดาบ นะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาเรื่องหัวใจ นะคะ หรือปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องหนี้สิน หรือปัญหาเรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตามแต่ ที่ทำให้คุณทุกข์ใจอยู่ตอนเนี้ย นะ 3ดาบก็คือแน่นอนแหละ คุณกำลังมีสภาวะอาการของคนที่แบบเครียดกังวล ไม่สบายใจ นะคะ ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน บางคนเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งสุดท้าย เป็นที่พึ่งทางใจ ก็อาจจะไปร้องขอไปมูเตรูไปวิงวอน แน่นอนว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือเมื่อถึงเวลา ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณ นะคะ แต่ขอให้คุณน่ะได้รับบทเรียนหรือได้เรียนรู้ได้ตื่นรู้ ได้มีสติ นะคะ ในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะคะ ไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ไพ่ใบนี้ก็คือ Temperance นะคะ เดือนธันวาเนี่ยแหละ บางคนภายเดือนธันวาเนี้ย ไม่เกินพฤษภาคมปีหน้านะ ไพ่ไฮโรแฟนเป็นไพ่เดือนพฤษภา ธันวาถึงพฤษภา ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรให้กับคุณ กำลังที่จะพลิกชีวิตคุณหรือช่วยเหลือคุณในสิ่งที่คุณต้องการความช่วยเหลือ นะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีขึ้นน่ะนะ ไพ่หกไม้เท้า บางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จ เกี่ยวกับกิจการธุรกิจการเจริญเติบโต รุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับความสำเร็จนะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณจะดูเหมือนติดแงกอยู่ที่เดิม ไม่เติบโต ไม่ก้าวหน้า นะคะ แต่เดี๋ยวคุณจะมีความก้าวหน้าแน่นอน ใครที่จะมีเรื่องการสอบการแข่งขัน คุณก็จะได้รับชัยชนะ นะคะ ใครที่คุณมีปัญหาในเรื่องของกิจการธุรกิจ นะคะ ที่รู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะ เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะ จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจที่คุณทำอยู่ในงานที่คุณทำอยู่ด้วย ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่เดอะซัน นะคะ อะไรที่มันดูแย่ๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับร้ายกลายเป็นดีได้แน่นอนนะ ถ้าไพ่ใบนี้มา ไพ่เดือนเมษายน ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะคะ ความมั่งมีสีสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความพรั่งพร้อม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปสมบัติ นามสมบัติ ทรัพย์สมบัติใดๆก็ตาม นะคะ คุณอาจจะมีช่องทางในการที่จะทำมาหากิน หรือแม้แต่กระทั่งโอกาส นะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพยายามที่จะ guideline ให้คุณไปเดินในเส้นทางนั้นๆ ที่เป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ หรือเป็นเส้นทางที่ดีสำหรับคุณ ขอให้คุณเดินไปตามเซนส์ของคุณนะ คะ คุณจะได้รับการนำทาง และคุณจะไปเจอกับแสงสว่างในชีวิตคุณแน่นอน นะคะ ไพ่เจ็ดดาบ รวมถึงหลายๆคนนะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ คนรอบข้าง นะคะ ที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ คิดร้ายกับคุณ ไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ นะ หรือคนใกล้ชิดคุณก็ตามแต่ ที่มาในรูปแบบของเพื่อน ร่วมงาน คนรัก ญาติพี่น้อง หรือใครก็ตามนะ ที่เขาอาจจะคิดไม่ดีกับคุณน่ะ หรือศัตรูที่คุณมีอยู่อ่ะ แน่นอนว่าศัตรูเหล่านั้นน่ะ เขาจะพ่ายแพ้ไปด้วยตัวเขาเอง แต่สิ่งที่ไพ่เตือนคุณก็คือว่าคุณต้องมีสติ คุณต้องอยู่อย่างสงบจิตสงบใจปล่อยวางปลง นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงต่อปากต่อคำ ไม่ต้องไปหัวเสียหัวร้อน นะคะ กับบุคคลเหล่านั้น หรือสถานการณ์เหล่านั้น บางคนเนี่ยเจอในเรื่องของการแอบทำอะไรลับหลัง นะคะ การทำอะไรให้คุณเสียหาย เสียชื่อเสียงอะไรก็ตามแต่ นะคะ หรือมีคนพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีคุณ ไพ่อยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะไม่มีอะไรที่จะแบบมาทำร้ายทำลายคุณได้อะ ขอให้คุณตั้งตนเป็นคนดี มั่นใจในกรรมดีของคุณนะ ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีแน่นอน ต่อให้ใครมีคนที่คิดร้ายกับคุณ หรือศัตรูที่คิดไม่ดีกับคุณ เขาอาจจะเป็นมิตรกับคุณก็ได้ในอนาคต เนี่ย ไพ่ของปัญหาบางคนเจอปัญหาความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องบุตรบริวาร นะคะ หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกับ connection ใดก็ตามแต่ แม้แต่กระทั่งกับคนรักอะไรประมาณนี้ คือปัญหาเหล่านี้ มันอาจจะเข้ามาเป็นบททดสอบให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้เติบโตก็ได้นะ ให้คุณได้มีสติ นะคะ เพื่อที่จะพาตัวเองไปสู่ในจุดที่ มีการปลง มีการปล่อยวาง นะคะ แล้วก็ใจคุณจะเย็นขึ้นนิ่งขึ้นนะ ในอนาคตเนี่ย เหมือนคุณจะเริ่มเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง เมื่อใดที่คุณใจนิ่งใจเย็น นะคะ มีสติมากขึ้น คุณจะได้รับการช่วยเหลือแก้ไขเมื่อนั้นเลย ตอนนี้คุณจะต้องลดในเรื่องของความใจร้อน ความโกรธา โมโห อะไรประมาณนี้ นะคะ รวมไปถึงการงานที่มั่นคง ธุรกิจที่มั่นคง ครอบครัวที่มั่นคง คุณจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วย ใครที่คุณทำธุรกิจอยู่นะคะ แล้วธุรกิจมีปัญหาจนแทบจะไปต่อไม่ไหวขาดทุนมาตลอด หรือแทบจะต้องล้มเลิกยุติธุรกิจ คุณก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะคุณกำลังจะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ได้ จะมีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ รวมไปถึงใครที่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับองค์กร เกี่ยวกับบริวารหรือที่ทำงานนะคะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจมีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งอะคือทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะไม่ได้แย่เหมือนกับที่ผ่านมาไพ่หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีแสงสว่างสดใสรอคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพ ครอบครัวอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ มันกำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะ ขอเพียงให้คุณเขาเรียกว่านิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ มีสติในทุกๆย่างก้าวของชีวิตนะคะ แล้วให้คุณรู้ไว้ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือดูแลคุณอยู่ที่ท่านกำลังเมตตาแล้วท่านกำลังที่จะช่วยคุณแก้ไขปัญหาชีวิตคุณให้ดีกว่าเดิม ให้คุณหลุดพ้นจากปัญหานานับประการที่เจออยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องครอบครัว ปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในอีกไม่ช้า จะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในชีวิตที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาประจำตัวคุณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขค่ะ